บัณฑิตป้ายแดงพระเอกช่องดังกับชุดครุยม.ธรรมศาสตร์แฟนๆแห่ยินดี ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงพระเอกหนุ่มดาวรุ่งช่อง3ริววชิรวิชญ์หลังประกาศข่าวดีเรียนจบแล้วพร้อมเตรียมเข้ารับปริญญาในวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 คณะวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ โดยหนุ่มริววชิรวิชญ์โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าจบแล้วครับ 19 พค 13.00 ถึง 16.00 คณะวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องเพื่อนริวพาวเวอร์ทุกคนมาเจอกันนะครับสำหรับริวพาวเวอร์เดี๋ยวเราไปจุดรวมพลกันตอน 14.30 น.นะครับ ติดตามได้ใน @ริวพาวเวอร์ได้เลยครับ สถานที่อาจจะไม่ได้อยู่หน้าคณะตลอดเวลา ยังไงถ้าติดต่อริวไม่ได้ ติดต่อเบอร์หม่าม้าริวใน bio ได้เลยนะครับปล.ขออนุญาตงดรับดอกไม้และของกินนะครับ แค่มาเจอกันก็ดีใจมากๆแล้วครับ ซึ่งมีเหล่าคนบันเทิงเข้ามาร่วมแสดงความยินดีคับคั่ง อาทิ พีทพัชระ อินสาริน แอนทองประสม แยมมัธิรา